รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมตูนวรัตน์ครับ และนี่คือรายการ Green Life ชีวิตดีๆ สีเขียวนะครับ วันนี้ผมพามาสัมผัสชีวิตดีๆ แล้วก็อากาศดีๆ ถึงปากช่องนครราชสีมานะฮะ กับที่นี่เลยครับ เคนผาพง Family Farm นะฮะ เป็นฟาร์มเป็นไร่สวนเกษตร มีสตรอเบอรี่ มีผลไม้ มีพืชผักมากมายนะครับ แล้วก็ดูแลโดยครอบครัวเคนผาพงดังชื่อที่อยู่ที่ป้ายตรงนี้เองนะครับ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าตายาย ลงมาถึงรุ่นคุณอา แล้วก็ตอนนี้มาถึง generation ของหลานแล้วนะฮะ และหลานสาวสวยที่ผมจะนัดพูดคุยวันนี้ชื่อว่าน้องเฟิร์นนะครับ จบศิลปะมาแต่ว่ามาทำการเกษตรและมาบริหารไร่นี้อย่างเป็นทางการเต็มตัวแล้วตอนนี้นะครับ เธอมีวิธีการยังไง และมีแรงบันดาลใจยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรู้จักกับฟาร์มแห่งนี้ แล้วก็น้องเฟิร์นพร้อม ๆ กันตามผมมาเลย เอาละครับคุณผู้ชมผมหาตัวเจ้าของไร่สาวสวยเจอแล้วนะฮะน้องเฟิร์นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีน้องเฟิร์นนะฮะแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ อารดาเคนผาพงศ์ค่ะ
น้องเฟิร์นนี่เป็นเจ้าของคนเดียวเลย เป็นผู้สืบทอดกิจการหรือทำกันหลายคนฮะ
หลายคนค่ะ ก็คือรวมทั้งครอบครัวทั้งหมดเลยค่ะ
มีกี่คนได้สมาชิกตอนนี้ที่ดูแล
อืมจริงๆ หลักๆ ตอนนี้มีสามค่ะ
มีใครบ้างครับ นอกจากเฟิร์นแล้ว
อ่า มีคุณอาผู้หญิงกับคุณอาผู้ชายอีกสองคนค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นคุณอาสองคนแล้วเราเป็นหลานคนเดียวเลย
ค่ะ
ไปไงมาไงถึงมาดูแลไร่ได้ฮะ ดูยังเป็นแบบวัยรุ่นน่าจะติดติดหน่อยด้วยซ้ำ
อืม ก็จริงๆ แล้วความคิดแรกคือพอไปเรียนต่อแล้วอะค่ะ ก็ยังไงแล้วเราก็ต้องกลับมาอยู่บ้านแน่ๆ อยู่แล้ว
เรียนอะไรฮะตอนนั้น
ตอนเรียนศิลปะค่ะ เรียนจิตรกรรม
คือ ไม่เกี่ยวกับเกษตรด้วย
ไม่เกี่ยวค่ะ
ตอนแรกเรียนอะไรมาก่อนก่อนที่จะไปเรียนต่อ ก็เรียนศิลปะมา
ค่ะ
แล้ว
เรียนศิลปกรรมก็คือเรียนจิตรกรรมที่จุฬา
ครับ
แล้วก็ไปต่อโทที่ศิลปากรค่ะ
โอ้ไม่เกี่ยวกับเกษตรเลยโอ้โหนี่สายอาร์ตล้วนๆแล้วตัดสินใจยังไงฮะหรือว่าที่บ้านบังคับมาว่าต้องมาทำที่ไร่ที่สวนนี้ต่อ
ค่ะ อืมไม่ได้บังคับค่ะมันก็เป็นความคิดตั้งแต่เด็กของหนูอยู่แล้วว่า
อืม ครับ
โอเคโตขึ้นมามันจะต้องมีคนสืบทอดแน่ๆเพราะว่าคุณปู่คุณย่าสร้างไว้คุณพ่อคุณแม่คุณอาสร้างไว้เพราะฉะนั้นเราเป็นรุ่นต่อไปเราจะปล่อยมันทิ้งได้ยังไงในเมื่อมันเป็นมรดกที่แบบเขาให้เรามาแล้วเราก็ต้องสืบทอดใช่ค่ะ
อืม อ่า โหแล้วมันยิ่งใหญ่ด้วยนะฮะทีนี้พอเฟิร์นเข้ามาเข้ามาได้นานแค่ไหนละ
ตอนนี้มาอยู่นี่ปีหนึ่งแล้วค่ะ
หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในยุคของเฟิร์นบ้าง
อืมจริงๆแล้วจะมีคุณอาหลักเป็นหลักๆเลยที่เมื่อสองปีที่ผ่านมาคุณอาเอาสตรอเบอรี่เข้ามาค่ะ
อืม คุณอาชื่อ
คุณอาหนุ่มค่ะใช่
คุณอาหนุ่มนะฮะ
อาหนุ่มเอาสตรอเบอรี่เข้ามาปลูกก่อนในไร่แต่เนี้ยตอนนั้นหนูอยู่กรุงเทพอยู่หนูก็คือลองรับสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะเอาไปขายในกรุงเทพแล้วก็ต้นเนี่ยก็ลองเอาไปขายในกรุงเทพด้วยลองเลี้ยงเองที่คอนโดด้วยว่ามันเลี้ยงได้ไหมมันอยู่ได้ไหม
ครับ เฮ้ยพูดเป็นเล่นสตรอเบอรี่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นเลี้ยงที่คอนโดได้ด้วยเหรอ
เลี้ยงได้ค่ะ
ต้องเปิดแอร์ให้มันทั้งวันไหม
ไม่หนูไม่ได้เปิดแต่ว่าก็ให้เขาอยู่ในที่แดดรำไรอย่างเงี้ยค่ะใช่พอเราเลี้ยงเองเอ้ยมันอยู่ได้หนูก็ลองเอาไปขาย
อ๋อ
คือมันต้องเริ่มจากการทดลองที่เราก่อนเนาะ
ขายนี่คือขายทั้งลูกสตรอเบอรี่ที่เป็นผลกินได้เลยกับขายต้นพันธุ์มันด้วย
ใช่ ใช่ค่ะขายต้นพันธุ์ด้วย
แล้วขายใครอ่ะ
ก็จะมีกลุ่มอ่าหนูจะไปตามตลาดพวก Farmer Market อะค่ะ
เออเออเออ
ใช่ก็จะมีกลุ่มที่เขารักสุขภาพชอบเรื่องอาหารการกินแล้วก็เรื่องผักลองปลูกเองไหมลองเอาสตรอเบอรี่ไปปลูกเองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาจะสนใจพวกนี้
อืม เอางี้เอางี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อนจะได้คุยกันต่อแดดส่องผมตอนนี้ร้อนมากเลยเดี๋ยวย้ายไปนั่งในแคร่ตรงนั้นกันได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปนั่งคุยกับน้องเฟิร์นต่อตรงนู้นกันครับไป
ค่ะ
ไปเลย ย้ายมานั่งคุยกันสบายๆบนแคร่ไม้ไผ่แล้วก็มีฮะมีสองผลไม้ที่ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยของที่นี่มาเสิร์ฟด้วยครับก่อนจะคุยกับเฟิร์นต่อเดี๋ยวขอชิมก่อนมันมีอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้เป็นมะขามค่ะมะขามแช่น้ำผึ้ง
มะขามแช่น้ำผึ้ง
ค่ะ
คิดค้นสูตรขึ้นเองเลย
เอ่อเป็นสูตรตั้งแต่สมัยคุณย่าอยู่อะค่ะ
โอ้เหรอฮะ
คุณย่าเมื่อก่อนจะทำมะขามแล้วก็มะม่วงแช่น้ำผึ้ง
โอ้นี่สูตรเก่าแก่มรดกตกทอดเลยนะฮะและนี่ก็คือสตรอเบอรี่นะ
<chuckles> ค่ะตัวนี้เป็นใช่ ค่ะ
อืมแล้วสูตรนี้ตอนนี้ขายดีขนาดไหน
ก็ก็ออกมาก็หมดอะค่ะ <chuckles>
อร่อยมากฮะ ชมคือ มันกรุบกรอบ มันแน่น แล้วมันมีความเปรี้ยวของมะขามกับความหวานฉ่ำจุยซี่ของน้ำผึ้งเนี่ย อื้อหือ อร่อยมาก อร่อยมาก
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ไม่คุยต่อแล้วเดี๋ยวกินอย่างเดียวแล้วกัน ไม่ได้ ถามเฟิร์นต่อเมื่อกี้นี้ เขาบอกว่าเอาสตรอเบอรี่ลองไปขายที่กรุงเทพ
ค่ะ
feedback เป็นไงบ้าง รวมถึงที่ไปปลูกด้วย
อืม feedback ก็ขายหมดนะคะ เท่าที่เอากระถางไปน่ะ
อืม
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะถามว่ามันจะปลูกได้เหรอ มันจะอยู่ได้ไหม กรุงเทพมันร้อนอะไรเงี้ย
นั่นดิ
แต่หนูสำหรับหนูหนูคิดว่ามันอยู่ที่เราทำความเข้าใจกับพืชแต่ละชนิดยังไง
โอ้คำนี้ดีนะ
เขาต้องการต้องการแดดเยอะไหม ต้องการน้ำเยอะไหม ควรรดน้ำตอนไหน อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เหมือนเราก็ต้องปรับตัวเข้าหาพืชแทนจะให้พืชปรับตัวเข้าหาเราอย่างเงี้ย
จริง ไม่ต่างจากการมีความสัมพันธ์กับคนสักคนเลยนะ ต้องเข้าใจธรรมชาติของคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้น
ใช่ค่ะ
พืชเองก็เช่นกัน
ค่ะ
งั้นเอาแบบคร่าวๆเท่าที่เฟิร์นได้เรียนรู้มาปีหนึ่ง ถ้าจะเอาสตรอเบอรี่ไปปลูกที่กรุงเทพเอาคอนโดก็ได้
ค่ะ
ต้องมีวิธีการดูแลยังไงบ้าง
อ่าของหนูจะรดน้ำตอนเช้าช่วงหกโมงอะไรเงี้ยค่ะแดดเนี่ยก็ถ้าอย่างเงี้ยถ้าแดดปากช่องเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือมันโอเคแต่ถ้าแดดกรุงเทพมันร้อนมากเกินไปอากาศร้อนมากก็จะให้เขาอยู่ในที่รำไรหน่อย
ต้องมีขึง
ค่ะ
สแลนอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ค่ะใต้ต้นไม้หรือขึงสแลนน่ะค่ะ
อืม
ในที่ร่มนิดหนึ่งแต่ก็ควรให้เขาโดนแดดตอนเช้าอย่างน้อย
แล้วมันออกผลได้เหมือนอยู่ปากช่องไหม
ออกค่ะแต่ว่าถามว่าผลผลิตน้อยกว่าไหมมันน้อยกว่าลูกเล็กกว่าไหมก็อาจจะเล็กกว่า
ยังอร่อยอยู่ไหม
แต่ยังอร่อยอยู่นะใช่จริงๆหลักๆที่หนู
เหรอ
present ลูกค้าคือหนูบอกว่าถ้าเราไปซื้อสตรอเบอรี่ตามตลาดทั่วไป
อืม
สตรอเบอรี่ส่วนใหญ่เขาจะเก็บที่มันขาวครึ่งลูกแดงครึ่งลูกใช่ไหมคะเพื่อมาสุกถึงเราแต่ถ้าเราปลูกเองเราจะได้กินสตรอเบอรี่ที่แดงถึงขั้วแล้วหวานฉ่ำ
เออเออใช่ใช่ อืมคือยิ่งแดงยิ่งหวาน
ใช่มันฟินกว่าซื้อ <laughs>
แล้วทำไมเขาเก็บที่เขาเก็บมาขายมันเป็นขาวครึ่งลูกอ่ะ
ใช่ค่ะก็ให้มันมาสุกตรงที่ถึงคนคนคนกินคนรับแล้วอะค่ะ
อ๋อ
ใช่มันจะค่อยๆแดง
อืม
ค่ะแต่ถ้าที่นี่อย่างเงี้ยอย่างที่ไร่ก็จะเก็บตอนค่อนข้างแดงเลยเพราะว่าเก็บแล้วกินตรงนั้นเลยคือมันหวานมันอร่อยกว่าแน่นอน
อืมอย่างตรงรอบๆที่เรานั่งเนี่ยเขาก็มีไร่สตรอเบอรี่เล็กๆมีมีสองพื้นที่นะฮะคือด้านหลังตรงนู้นจะเป็นแบบพื้นที่ใหญ่เลย
ค่ะ
อันนี้เป็นเหมือนกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวมาเก็บสตรอเบอรี่ได้ด้วย
ได้ค่ะ
ช่วงไหนยังไงบ้างครับเฟิร์น
อ่าปลายปีค่ะปลายปีช่วงอ่าสตรอเบอรี่เริ่มออกเนี่ยปีนี้ก็จะเป็นเดือนธันวา
อืม
บางทียาวไปถึงช่วงเมษาก็มีค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ร้อนเหรอ
ก็ร้อนแต่ว่าเขาก็ยังอยู่ได้อะค่ะ
อืมอย่างปีนี้หนาวช้าก็อาจจะอยู่ยาวหน่อย
ใช่ค่ะ
feedback จากนักท่องเที่ยวเป็นไงบ้างตั้งแต่เปิดไอ้กิจกรรมเนี้ยปลูกสตรอเบอรี่แล้วให้เขามาเก็บเองเนี่ย
อืมก็เท่าที่เริ่มแชร์ออกไปตอนแรกเลยนะคะก็มีนักท่องเที่ยวสนใจเยอะ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมาเก็บสตรอเบอรี่ทานที่นี่เลยแล้วเขาก็จะบอกว่ามันหวานมากใช่ค่ะหวานอาจจะหวานกว่าหลายๆที่ที่เคยกินด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม นี่คือเพิ่งเก็บมา
ค่ะ
สดๆเลยจากที่นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามเลือกลูกที่แดงที่สุดตอนนี้นะครับลองชิมแบบไม่ต้องมีพริกเกลือน้ำตาลอะไรใดทั้งสิ้นนะฮะอืม
ค่ะ <chuckles>
อืม มันหวานจริง คือปกติเนี่ยเราเคยไปกินสตรอเบอรี่ตามข้างนอกก็จะเจอเปรี้ยวบ้างหวานบ้างแล้วเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเข็ดฟันเลยอ่ะ อันนี้หวานฉ่ำแบบติดเปรี้ยวที่ปลายลิ้นนิดๆแล้วมันสดมาก สดชื่นมากยิ่งอากาศแบบเย็นสบายเขาใหญ่ปากช่องแบบนี้นะโหมัน feel และฟินมากเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะ เรื่องของสตรอเบอรี่ก็ส่วนหนึ่งแล้ว แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่สตรอเบอรี่ยังมีอะไรอีกบ้างครับ
ค่ะ หลักๆเลยก็จะเป็นมะม่วงค่ะ
อืม
มีมะม่วง มีลิ้นจี่ มีลำไย มีกระท้อน อ่า อะโวคาโดก็มีค่ะ
ลิ้นจี่กับลำไยนี่มันไม่ได้ปลูกได้แต่แบบภาคเหนือเหรอ
ไม่ค่ะ ที่นี่ก็ปลูกได้
เหรอ
ค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดนี้กี่ไร่ครับ
ทั้งหมด ร้อยสิบเจ็ด ไร่ค่ะ
กว้างมากนะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดไร่เลยนะฮะนี่มหาศาลมากตั้งแต่ฝั่งนี้ไปจรดตรงถึงนู้นสุดหูลูกตาเลยแล้วเราแบ่งเปอร์เซ็นต์ยังไงฮะว่าเอาอะไรปลูกแค่ไหน
ค่ะติดเขาเลย อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชสวนนะคะ เป็นส่วนใหญ่ก็คือพวกมะม่วงเยอะ ลิ้นจี่เยอะ ลำไยเยอะ ถ้าพื้นที่เล็กๆก็จะเป็นเนี้ยค่ะ สตรอเบอรี่ เพราะว่าเราจะได้ดูแลจัดการได้ทั่วถึง
แล้วเฟิร์นถนัดแบบไหนมากกว่าพืชสวนกับพืชไร่
อืม โอ้โห ก็คงได้แค่เนี้ยค่ะ เล็กๆก่อน ใช่ค่ะ ก็มีทดลองปลูกผัก ตอนนี้กำลังจะลงมะเขือเทศ
อืม เอาความรู้พวกนี้มาจากไหนในเมื่อไม่ได้เรียนมาทางด้านเกษตรด้วยซ้ำ
ก็ศึกษา ศึกษาจากคนรอบข้าง search หาในอินเทอร์เน็ตบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ความรู้จากกลุ่มพี่ๆ Thailand Young Farmer ด้วย
อืม
ค่ะ
ไหนไหนพูดถึง Thailand Young Farmer แล้วขยายความนิดนึงฮะมันคืออะไรครับกลุ่มนี้
อ่า กลุ่มนี้เป็นการรวมตัวของ เรียกได้ว่าเป็น อ่า วัยรุ่นเจนใหม่ค่ะที่ไม่ได้จบเกษตรโดยตรงค่ะ
อืม
ก็คือจบ อ่า อาจจะมีบางคนจบศิลปะ จบดีไซน์ อ่า หลายอย่างอะค่ะ จบวิศวะคอมพิวเตอร์ก็มี
แต่สนใจงานด้านเกษตร
ใช่ค่ะ แต่ว่าสนใจเกษตรเนี่ยเป็นหลัก แล้วแต่ละคนเนี่ยในกลุ่มมีตอนนี้มี สิบ คนแล้วค่ะ ก็ปลูกอะไรที่แตกต่างกัน บางคนเลี้ยงไส้เดือน ขายดินไส้เดือน
อืม
เอ่อ ปลูกมัลเบอรี่ หน่อไม้ฝรั่ง อะไรเงี้ยค่ะ
อยู่แถวปากช่องโคราชนี่หมดเลยไหมครับ
ไม่ค่ะ เรากระจายทุกพื้นที่ แต่ว่าเราเราสามารถลิงก์ข้อมูลกันได้
ทั่วประเทศเลย แล้วไปรวมตัวกันได้ยังไงฮะสิบคนเนี้ยกลุ่มอเวนเจอร์ของเกษตรยุคใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่า อ่า ตอนแรกเหมือนได้พบปะแล้วได้พูดคุยกันมากกว่าค่ะ
คือรู้จักกันอยู่แล้วเงี้ยเหรอครับ
ได้แลกเปลี่ยนใช่ค่ะ เป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้คุยกัน
อืม
แล้วก็ เออ โอเค เราลองมาแชร์ประสบการณ์กัน คนนี้มีนี่
อืม
คนนี้มีนี่ ก็เลยเริ่ม เริ่มรวมตัวกันนะคะ
แต่ด้วยความที่ไม่ได้เรียนเกษตรมาเนี่ยมันยากไหม ทั้งหมดทุกคนเลยทั้งเฟิร์นแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มด้วย
อืม ถามว่ายากไหม ทุกอย่างมันยากค่ะ
อืม
แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะมีความพยายาม มีความอดทนแค่ไหน แล้วเราจะหาข้อมูลมันมากแค่ไหน
อืม
แล้วก็เรื่องประสบการณ์ เรื่องการเรียนรู้อะค่ะสำคัญ มันไม่ใช่แค่ว่าทำปุ๊บแล้วมันได้เลย
อืม
ใช่ไหมคะ ทำอาจจะได้ผล แต่ทำยังไงที่จะได้ผลดียิ่งขึ้น
แล้วยืนระยะได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นี่รวมกลุ่มกันนานแค่ไหนแล้วนะปีหนึ่ง
ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ทีนี้เราอยากรู้อีกอย่างหนึ่งในเมื่อสตรอเบอรี่เนี่ยมันเป็นผลไม้ที่เป็นแบบเป็น seasoning อ่ะเฉพาะช่วงปลายปีถึงต้นปี
ค่ะ
แล้วถ้ามันไม่ได้มี activity ล่ะคนจะเข้ามาทำอะไรที่นี่
ตอนแรกคือเราขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มารับผลไม้จากไร่
อ๋อนั่นส่วนหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ แต่พอมีสตรอเบอรี่ขึ้นมาเนี่ย โอเค มันเป็นจุดที่เหมือนว่าทำให้เราได้เปิดไร่ พอคนเข้ามาสนใจสตรอเบอรี่ปุ๊บ ได้เรียนรู้ว่า เฮ้ย มันมีอย่างอื่น มีลิ้นจี่ มีลำไย มีแก้วมังกร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อาศัยว่าเราได้ให้ความรู้ด้วย เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย มันไม่ใช่แค่พอเป็นไร่แล้วขายของ ขายผลไม้อย่างเดียว
อืมแสดงว่าที่นี่เนี่ยแต่เดิมทีเนี่ยเขาขายอยู่แล้วพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่
อืม ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยมีทรัพยากรมีตลาดอยู่แล้วแล้วเป็นไงบ้าง feedback ตั้งแต่เริ่มทำวิธีการนี้มาโดยเอาสตรอเบอรี่มาเป็นจุดดึงดูดความสนใจเนี่ย
เออ ค่อนข้างโอเคค่ะ อย่างสตรอเบอรี่นี่เป็นจุดหลักเลย พอคนเข้ามาแล้วเขาสนใจ เอ๊ะ เอาไปลองปลูกที่บ้านได้ไหม ซื้ออะไรไปได้บ้าง มันก็จะมีพวก เขาเรียกว่าไหลสตรอเบอรี่ค่ะ
คืออะไรฮะ
ไหลสตรอเบอรี่เหมือนเป็นกิ่งอ่อนที่ออกมาจากสตรอเบอรี่อีกทีหนึ่ง แล้วเอาตัวเนี้ยไปเพาะลงกระถาง มันก็จะโตเป็นต้นต่อไป
อ๋อมันไม่ได้โตจากเมล็ดได้อย่างเดียวเงี้ยเหรอ
ค่ะ มีทั้ง สอง แบบ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแบบไหนดีกว่าฮะ
จริง ๆ ถ้าปลูกโดยไหลเนี่ย อ่า เขาขยายพันธุ์เจริญเติบโตได้เร็วกว่า เพราะว่าถ้าเป็นเม็ดเนี่ยเราต้องเสี่ยงต่อการที่เขาจะขึ้นไหม
อืม
หนึ่ง จะขึ้นไหม สอง กว่าจะโตใช้เวลานaa น
อืมอันนี้คือมันเป็นว่าง่ายๆมีฟอร์มของมันอยู่แล้วเราแค่ต่อยอดมันอยู่ที่ว่าจะทำไปจนสำเร็จผลสุดท้ายที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เฟิร์นตั้งใจไว้ว่าที่นี่จะเป็นอะไรในอนาคตจะเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวจะเป็นสวนเป็นไร่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรหรืออีกหน่อยจะมีแบบที่พงที่พักรีสอร์ทด้วย
อืม จริง ๆ เท่าที่คุยกับคุณอาไว้ ก็อยากทำ resort ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วหลัก ๆ อยากให้เป็นที่แหล่งเรียนรู้มากกว่า
อืม
มีผลไม้เยอะ ๆ แล้วก็ ดูแลเลี้ยงตัวเองได้ทั้งปี ก็คือการหมุนเวียนของพืชแต่ละชนิด ผลไม้แต่ละชนิดทั้งปี เราอยู่ได้ด้วยตัวเองก่อน
อืม
ค่ะ แล้วคนอื่นมาเรียนรู้วิธีการเรา เขาจะเอาไปจัดการปรับปรุงประยุกต์ยังไงต่อ ก็ ก็แล้วแต่
ค่อยส่งต่อองค์ความรู้ให้เป็นวงกว้างกระเพื่อมต่อไปเรื่อยๆนะฮะเราคุยกันถึงตรงนี้แต่รายการเรายังไม่หมดเท่านี้นะฮะพูดแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมไม่เห็นภาพเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นพาเดินดูหน่อยว่ารอบๆไร่เนี่ยทั้งพืชไร่พืชสวนที่นี่มีอะไรบ้างแล้วมันสดมันใหม่เก็บจากต้นมันเด็ดขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ปัญหาหลักของเกษตรกรทั่วโลกคงหนีไม่พ้นเรื่องของต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นสูงขึ้นทุกปี แต่ราคาขายผลผลิตในแต่ละปีนั้นกลับไม่มีความชัดเจนและแน่นอน หากเรามัวแต่ปล่อยให้การทำการเกษตรของเราต้องรอคอยความหวังจากคนอื่นทุกๆปี แล้วเราจะแสดงฝีมือการทำการเกษตรให้โลกรับรู้ได้อย่างไร พวกเขาทำได้ คุณก็ทำได้ เพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกร จากนั่งคุยกับน้องเฟิร์นนะฮะคราวนี้เราเดินชมไร่สตรอเบอรี่กันบ้างนะครับนี่ฮะนี่บางส่วนก็จะทยอยเก็บไปแล้ว
ค่ะ
บางส่วนก็ยังมีผลติดกับต้นอยู่เลยนะฮะนี่คือสายพันธุ์อะไรครับเฟิร์น
ตัวนี้เป็นเจ็ดสองค่ะ
เจ็ดสองเรียกอย่างนี้เลยเหรอไม่ต้องมีชื่ออะไรพิเศษ
อ่าพันธุ์พระราชทานเจ็ดสองค่ะ
อ๋อแล้วจริงๆเขามีกี่สายพันธุ์นะหลักๆที่ปลูก
อ่าถ้าหลักๆที่ปลูกที่นี่มีสามค่ะมีพันธุ์พระราชทานเจ็ดสองพันธุ์พระราชทานแปดศูนย์ค่ะแล้วก็สามสองเก้า
อืม ต่างกันยังไงอะแต่ละสายพันธุ์รสชาติ
ค่ะรสชาติถ้าเป็นแปดศูนย์เขาจะหวานอร่อยค่ะ
อ๋อ
ใช่ถ้าเป็นสามสองเก้าลูกเขาจะใหญ่
อืม
ไซส์จะใหญ่ถ้าเป็นเจ็ดสองเนี่ยลูกจะดกแต่จะเปรี้ยว
อ๋ออย่างที่เรายืนตรงนี้คือเจ็ดสองนี่นี่นี่เห็นมีลูกมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องเฟิร์นสาธิตวิธีการเก็บที่ถูกต้องเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยจริงๆต้องใช้กรรไกรไหมหรือว่าเด็ดได้เลย
อ่าถ้ากรรไกรก็ได้ค่ะหรือว่าจะเด็ดเลยก็ได้
เด็ดต้องมีวิธีไงไม่ให้ต้นมันพังอ่ะ
แต่ว่า ก็ จับขั้วค่ะต้องจับขั้วต้องค่อยๆเพราะว่าถ้าเราดึงแรงมันจะอาจจะมีผลกระทบต่อช่ออื่นนะคะ
อ๋อที่ยังไม่ได้ออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูนิดหนึ่งฮะ
ได้
ไอ้ที่เป็นเขียวๆนั่นก็คือเป็นยังไม่ได้แดงสมบูรณ์นะฮะเป็น
ค่ะ
ลูกอ่อนมันแค่นี้เอง
ใช่เด็ดได้เลย
อ๋อเราไม่ได้เอาเด็ดเฉพาะตรงลูกมันนะเราต้องเด็ดตรงก้านมันให้ติดติดมาด้วย
<laughs> ค่ะ
ง่ายๆแค่นี้เองนะฮะ นี่นี่ลูกเล็กแล้วเหรอแสดงว่าอีกพันหนึ่งนี่คือใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ค่ะอันนี้ลูกใหญ่ <laughs> อันนี้ก็ใหญ่อะค่ะนี่ก็ค่อนข้างเบอร์ใหญ่แล้วค่ะ
เออ นั่นดิแล้ววันนี้ก็ใหญ่แล้วแบบดูฮะ สีนี่แบบแดงฉ่ำมากเลยแต่เราสังเกตอีกอย่างหนึ่งสตรอเบอรี่เนี่ยนอกจากมีลูกแล้วเขามีดอกด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วดอกมันสุดท้ายหายไปไหนหมดแต่ทำไมบางต้นก็มีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขออนุญาตนะฮะเนี่ยขาวๆมีเกสรตรงกลางเงี้ย
ค่ะ
มันมันไปไหนหมดหรือมันร่วงไป
อ่าเดี๋ยวตัวกลีบอะค่ะกลีบสีขาวเขาจะร่วงไปแล้วก็ตัวเกสรด้านในเนี่ยเขาจะโตขึ้นเป็นผลสตรอเบอรี่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แสดงว่านี่จะเป็นผลในอนาคตทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
อ่ะนี่เป็นเรื่องของสตรอเบอรี่นะฮะแล้วดูครับ วิวดีมากนะฮะ ด้านหลังนี่เป็นภูเขามีแบบต้นทานตะวัน นอกจากสตรอเบอรี่แล้วเดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะพาพี่ไปดูอะไรต่อ
เอ่อไปดูลำไยไหมคะ
ลำไยอ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูลำไยทางด้านนู้นกันฮะ จากสตรอเบอรี่นะครับคราวนี้เรามาดูลำไยกันต่อนะฮะชื่อว่าลำไยไม่ได้อยู่เฉพาะในภาคเหนือนะครับนี่ ปากช่องก็มีแล้วลูกโตด้วยอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับน้องเฟิร์น
เอ่อนี้ลำไยพวงทองค่ะ
แล้วลำไยพื้นที่มากน้อยแค่ไหนในนี้
ก็ลำไยจะปลูกรวมกับมะม่วงด้วยค่ะก็ตีประมาณสิบไร่
อ๋อเป็นแบบไม้ยืนต้นต้นใหญ่เหมือนกันนะฮะเฉลี่ยสิบไร่ก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะ
ค่ะ ค่ะเยอะค่ะ
แล้วเมื่อกี้ผมคุยกับคุณอาหนุ่มอาของน้องเฟิร์นว่าที่นี่มีกระจับด้วย
ใช่ค่ะ
กระจับนี่เห็นว่าต้องเก็บด้วยวิธีพิเศษหน่อย
พิเศษเลยค่ะ
คือต้อง ต้องลงเรือไป
ใช่ค่ะลงเรือว่ายน้ำไปเก็บ
ต้องว่ายน้ำด้วยเหรอ
แล้วถ้าว่ายเป็นก็ว่ายเลยค่ะ <laughs>
พี่พี่ต้องว่ายเองไหมหรือว่าเดี๋ยวคุณอาเขาจะลงไปเก็บให้
ได้ทั้งคู่ค่ะอยากลองไหมคะ
ไอ้ยะงั้นเดี๋ยวเราไปดูของจริงของต้นกระจับกันว่าหน้าตาเป็นยังไงครับมาเลย
<laughs> ค่ะ
จากลำไยคราวนี้เราพามาดูกระจับกันบ้างนะฮะกระจับอยู่ในบึงนี้เลยครับนี่คือต้นมันเหรอเฟิร์น
ค่ะใช่ค่ะ
มันเหมือนบัวเนอะ
เนี่ย คล้ายๆกันค่ะ
แล้วยังไงผลมันก็อยู่ข้างใต้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะผลมันอยู่ด้านใต้ลอยอยู่ด้านในเดี๋ยวต้องดึงขึ้นมาดู
อ๋อดูอย่างนี้ไม่เห็นภาพนะฮะวันนี้ครับผมไม่ได้ลงเองเรามีอาสาสมัครมาลงให้ครับคุณผู้ชมขอเบิกตัวอาหนุ่มเลยฮะเชิญครับ
ค่ะ <laughs>
อาหนุ่มสวัสดีครับนี่คืออาหนุ่มที่น้องเฟิร์นพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะฮะเดี๋ยวอาหนุ่มยืนกลางเลยนี่ก็เป็นผู้ดูแลสวนแห่งนี้ไร่แห่งนี้ร่วมกับอาผู้หญิงอีกคนแล้วก็น้องเฟิร์นนะฮะ อาเดี๋ยวสาธิตวิธีการลงเก็บกระจับให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับ
ผมไม่กล้าลงเองเห็นว่าลึกเป็นสิบเมตรเลย
ครับได้ครับ
นี่โชว์กล้องนิดนึง นี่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 อันไหนได้บ้างนี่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 ฮะ นี่สาหร่ายไม่เกี่ยวนะ นี่คือผลมันนะฮะ เวลากินคือต้องต้องเอาไปทำให้สุกก่อน
เอาไปต้มใช่ค่ะ
กินอย่างนี้เลยไม่ได้นะครับ นี่เป็นซุ้มฟักข้าว
ค่ะ
นี่เราจะปิดท้ายที่ไร่เคนผาพงด้วยซุ้มน่ารักน่ารักของฟักข้าวตรงนี้นะฮะ เห็นบอกว่านี่ยังไม่ได้ปลูกเพื่อจำหน่าย
ยังค่ะ
แล้วปลูกทำไม
ตอนนี้ก็แรกๆก็คือคิดว่าลองปลูกประดับไปก่อนแล้วค่อยๆเรียนรู้มันว่าจะไปขายยังไงต่อทำอะไรต่ออย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมัน เออแล้วมันสวยจริงด้วยนะ
สวยค่ะ
ใช้ได้เลย แต่อยากรู้ว่าเฟิร์นแล้วเราดูยังไงว่าลูกไหนเก็บได้แล้วสุกหรือยัง
โอ้ส้มๆจะจัดๆเนี่ยเก็บได้แล้วค่ะ
อ๋อ ไอ้ที่แบบอมๆเขียวนี่ยังไม่ได้นะ ส่วนจะขายยังไงเดี๋ยวรอดูเป็น step ต่อไปในอนาคตนะฮะ
ค่ะ
ว่าจะขายเป็นน้ำฟักข้าวขายทั้งผลถึงอะไรยังไง แต่ถ้าใครอยากดูก็มาได้เลยที่ไร่เคนผาพงแห่งนี้
ค่ะ
มีเวลาปิดไหมหรือว่าเข้ามาดูได้ตลอด
เอ่อจริงๆถ้าโทรแจ้งล่วงหน้าค่ะว่าจะเข้ามาก็จะดีเพราะว่าจะได้มีคนอยู่คอยให้ข้อมูล
ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีช่องทาง Facebook ด้วย
ค่ะ
ครับ
มีเพจค่ะ เคนผาพง Family Farm ค่ะ
อยากจะฝากอะไรกับคนรุ่นใหม่ที่รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะยึดมั่นในวิถีของเกษตรกรอย่างนี้บ้าง
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเกษตรกรหรืออาชีพเนี้ยค่ะเป็นอาชีพหลักอาชีพหลักของคนไทยอยู่แล้วเนาะจริงๆแล้วหนูว่าเป็นอาชีพที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทยได้เยอะแล้วจริงๆเรื่องของเกษตรกรรมเนี่ยค่ะทุกๆคนมีพื้นที่ของตัวเองอยู่แล้วทำยังไงให้พื้นที่ที่เรามีอยู่อะเกิดประโยชน์เกิดรายได้มากที่สุดใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยก็คือเฟิร์นคิดว่า
ครับ
มันเมื่อก่อนอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเออน่าอายเขินอายหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆตอนนี้ไม่ตอนนี้คิดว่าทุกคนทำอาชีพอะไรก็ได้เป็นของตัวเองทำได้หมดเกษตรกรทำได้จะเป็นศิลปินเป็นคุณครูได้หมดอยู่ที่ว่าเราจะใช้ชีวิตกับสิ่งที่เรามีตรงเนี้ยอย่างไรให้มันมีความสุขและให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดอะค่ะ
อืม อืม ทีนี้ให้ฝากถึงในมุมของไร่ที่นี่แห่งบ้างนะครับ ไร่เคนผาพงแห่งนี้สำหรับคนที่อยากจะมาเยี่ยมชมมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ ผลไม้สตรอเบอรี่หรือว่านานาชนิดที่เราได้ดูกันวันนี้อยากฝากเชิญชวนอะไรบ้างเชิญได้เลยครับ
ค่ะถ้าสนใจจะมาเที่ยวนะคะก็ที่ไร่เปิดตลอดนะคะแล้วก็โทรแจ้งเข้ามานิดนึงจะได้มีคนคอยให้ข้อมูลนะคะสำหรับไร่เรานะคะไม่ได้เป็นแค่ช่วงหน้าหนาวที่มีแต่สตรอเบอรี่อย่างเดียวนะคะ
อืม
ช่วงทุกหน้าเลยมีมะม่วงลิ้นจี่ลำไยมาได้ทุกหน้าเลยค่ะ
ครับ
ถ้าโชคดีก็อาจจะมีรถไถพาเที่ยวชมไร่ด้วยค่ะ
โอ้อันนี้เจ๋งมากเลยนะฮะ แล้วถ้าโชคดีกว่านั้นอาจจะได้ลงเรือเก็บกระจับแบบ
<laughs>
อาหนุ่มเมื่อกี้ด้วยตัวเองนะฮะ แล้ววันนี้ขอบคุณมากๆน้องเฟิร์นที่สละเวลาพาเดินชมสวนชมไร่
ค่ะ
แล้วก็แนะนำความรู้ดีๆมากมายให้กับรายการของเราครับ ขอบคุณเฟิร์นมากนะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อื้อหือ อื้อหือ หวานฉ่ำ อร่อยเหลือเกิน คุณผู้ชมครับ Green Life ชีวิตดีๆสีเขียวนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาใช้ชีวิตดีๆ นอนเปลยวน รับลม ชมวิวภูเขา กินสตรอเบอรี่สดๆจากไร่ อื้อหือ ชีวิตดีเหลือเกิน แต่วันนี้รายการของเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่อยากจะมีชีวิตดีๆแบบผมในวันนี้นะฮะ มากันได้เลยที่เคนผาพงแฟมิลี่ฟาร์มนะครับ มาได้ทุกวันนะฮะ เข้าไปดูรายละเอียดในแฟนเพจก็ได้ หรือโทรนัดสอบถามจองเวลาล่วงหน้าได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้หน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วครั้งหน้ามาติดตามกันว่าเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับ กับที่นี่ที่เดิมและรายการ Green Life ชีวิตดีๆสีเขียวกับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวชมวิวเขาใหญ่ กินสตรอเบอรี่หวานฉ่ำรับลมนอนเปลตรงนี้ก่อนนะฮะ ลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามและสวัสดีครับ ฮ่ายสบาย